อ๋อมันเกิดจากแฟนแฟนเก่าแฟนเก่าที่ไม่ใช่ก้อยอะ
เออ อ่าอ่า
แฟนเก่าอะ
เออพามา
เดีย
พาเข้าบ้าน
เล่าเลยเล่าเลยถ้างั้นเล่าเลย
เขามาที่บ้านพี่สเตฟานยืนไม่เพื่อนผมผมก่อนนะ
อ่า เออเอออ่ะให้กำลังใจไปก่อน
กูยืนเพื่อมึงหลายครั้งแล้ว
เขามาแล้วเขาก็เห็นตุ๊กตาผมเยอะเขาก็เลยถามว่าขายไหมตุ๊กตา
เออ เออ
ผมก็เลยบอกว่าผมไม่ได้ขายแค่ตุ๊กตาผมเป็นคนไม่ยึดติดอยู่แล้วผมมาขายได้หมดแหละจะเอาบ้านจะเอารถอะไรก็
อ๋อ อ่า ได้หมดเลย
ทักมาใช่ครับพี่
ก็ไม่คิดเนาะ
ใช่แต่คนคนคิดว่าจริง
เออ
เราพูดเล่นคนคิดว่าจริง
ก็ไม่ไม่น่าเชื่อว่าคนมันจะเชื่อถือเราขนาดนั้น
ก็จะไปพูดดีๆคนไม่เชื่อแต่พูดเล่นคนเชื่อไง
เรื่องขายบ้านที่แบบ
อ้าวก็กระแส
ไม่ไม่พี่ขายบ้านนั่นผมอำ
ข่าวข่าวเออนั่นแหละ
ขายบ้านนั่นผมอำพี่
อำไปอำมากันแทบจะกลายเป็นเรื่องจริงแล้วนะ
ผมอำแล้วก็เขาไปทำข่าว
เออ
มีคนทักมาด้วยเต็นท์รถก็ทักมาขอซื้อรถ
เออ เออ
อ่าเต็นท์รถมาทักมาขอซื้อรถแล้วขับรถไปล้างหน้าหมู่บ้านที่ที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันอ่ะเขาก็เดินมาถาม ว่าจะขายเหรอขายเท่าไหร่เขาก็ถามเขาคิดว่าจริง
เออ
ยังยังพี่
เป๋บ้างไหมเขาถามเยอะๆเนี่ย
ถ้าเขาให้กำไรขายนะ
เออ
แต่ไอ้นี่แต่พูดกันถ้ารถอะขายเลยตอนนี้
เออ
อ่ะไอ้พูดจริงละแต่ว่าอย่ากดราคาผมเยอะเพราะเต็นท์เขาทักมาเขากดราคาไงใช่พี่
แล้วบ้านอ่ะบ้านก็มีคนทักมาซื้อเหรอ
บักเออทักมาซื้อเขาไม่ได้ทักพี่แต่ว่าบังเอิญเจอที่ร้านล้างรถเขาอยู่หมู่บ้านเดียวกับผมไงเขาก็ถามว่าขายไหมจะขายขายกี่บาทผมก็เลยบอกว่ายังไม่ขาย
อ่า แล้วทำไมเราถึงไปอำเล่นมันจุดกำเนิดมันเกิดจากอะไรถึงไปพูดเล่น
เออไปทำไมเราคิดเอามา
คือเอาเอาได้ได้พี่เตฟานมาพี่
สวัสดีครับ
กำลังพูดเรื่องขายบ้านอยู่พี่เตฟาน
จริงเหรอ
ซื้อบ้านผมไหมล่ะ
ไม่เอา
เอาไหม
ไม่เอาฮะ
ไม่คือเรื่องของเรื่องมันคือจากแบบว่าถ่าย YouTube แล้วเขาถามว่าในบ้านผมขายอะไรมั่งผมก็เลยบอกว่าผมขายได้หมดเลยเพราะผมเป็นคนไม่ยึดติดนะพี่
อ่า
ช่วงนี้ไม่ค่อยมีตังค์เรื่องจริงถ้าเมื่อก่อนมีตังค์แต่ช่วงนี้เงียบๆเงียบ
เอาจริงเหรอ
ยกเว้นน้องหมาเนาะที่ไม่ขาย
ๆใช่ครับพี่เออ
รักมาก ขอได้ไหม
ฮะ
น้องหมา
อะไรนะ
ขอได้ไหมจริง
จริงเปล่า ได้เลยพี่เอาเลยเดี๋ยวสัมภาษณ์พี่ดูนะพี่ต้องสัมภาษณ์กับพี่นักข่าวนะ
โอเค
เออ
สัมภาษณ์เราก่อนตอนนี้สัมภาษณ์เราก่อนเอออ่ะขายบ้านขายบ้าน
ได้พี่พี่ก็ยืนเพื่อนเพื่อนผมก่อน
นี่ที่รายรายได้เราตกขนาดรู้สึกว่าทำไมรายได้เราน้อยลงขนาดนั้นเลยเหรอ
คือจริงๆมันก็ไม่ได้น้อยลงเยอะพี่แต่ว่าเมื่อก่อนลูกค้า YouTube เยอะไงแต่ว่าช่วงนี้มีมีหลายแพลตฟอร์มไง
อืม คู่แข่งเยอะ
มีใช่พี่แต่พี่เตฟานนะเขาทำ YouTube ลูกค้าก็ทุกคลิปไปนะผมดูอยู่แต่ของผมไม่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 ค่อยมี
ไม่ไม่อะไรเออไม่ค่อยมี
ไม่ค่อยมีช่วงเนี้ย
เออ
TikTok อะไรเงี้ยก็คนไปจ้างคนอื่นทำเยอะไง
เออเพราะอะไรเราเคยคิดไหมเพราะอะไรทำไมคนไม่ถึง
เรา ยอดวิวเราน้อยลงไง
เราเปลี่ยนคอนเทนต์หรือเปล่าคอนเทนต์เรามันไม่
อะไรพี่
คอนเทนต์คอนเทนต์เราไม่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 ค่อยมีผู้หญิง
แรงเท่าเดิมหรือเปล่า
บางคลิปก็มาบางคลิปก็ไม่มาไงเออก็เลยต้องปั้นใหม่ปั้นใหม่อยู่คือแฟนคลับเขาขอก่อนพี่
มาหรือเปล่า
อ๋อ
แป๊บแป๊บเดียว
ตามไปเลย
ได้พี่คือ
เออเออ
กูอยากฟังเหมือนกันเลย
ได้ได้พี่คือแฟนคลับเขาขอว่าเอามาออกหน่อยเพราะว่าเขามีเป็นผู้มีพระคุณกับผมไง
เออ
ตอนเริ่มทำช่องใหม่ๆเนี่ยแฟนเก่าเขาก็ช่วยทำช่องแบบใช้มือถือถ่ายอะไรเงี้ยพี่เราก็เลยเชิญแฟนเก่ามาออก มาอะไรเงี้ยพี่เป็นเพื่อนกันเฉยๆครับพี่
ก็คือยังคุยติดต่อกันได้ปกติ
ก็คุยติดต่อกันได้พี่ก็เป็นเพื่อนกันครับ
อ่าเออเออแล้วเขากลับมาคือมันเป็นคอนเทนต์แหละถูกไหม
ใช่พี่ คอนเทนต์พี่ถ่ายรายการผมก็ถ่ายช่องผมเขาก็ถ่ายช่องเขาพี่
เออ
collab กันครับ
ไม่มีแบบ U-turn return
อ๋อเออ
โอ้ไม่มีพี่เขาก็มีแฟนดีแล้ว
เออ
แฟนเขาดีกว่าผมเยอะ
เอาแต่ก็มีแฟนใหม่ไปแล้ว
แฟนเขาดีกว่าผมเยอะ
เขาได้ดิบได้ดีไปแล้ว
เออ
แฟนเขาได้ดีได้ดีดีดีกว่าผมเยอะ
เออแล้วมาทำงานกับเรานี้แฟนเขาไม่กังวลเหรอนิกกี้
มันไม่มีอะไรพี่เพื่อนไง
อ่า
เออออกกล้องไม่มีอะไรไง
เออ สงสารสงสารตัวเองไหมหรือยังไง
มันก็ไม่สงสารพี่มันก็เพลินๆอ่ะ
เออเพลินๆยังไงอะไรเพลินๆเออเอออ่ะแล้วเขาเขามีถามไถ่หรือไหมเพราะเห็นข่าวข่าวเราอะไรเงี้ย
มันก็เรื่อยๆมันก็ไม่ได้คิดอะไรอ่ะ เออ เขาก็ไม่ได้เป็นห่วงอะไรผม ใช่พี่เขาก็ชิวๆอ่ะเออ
อ่ะอย่าง
เออ
กระแสกระแสแฟนคลับเป็นไงบ้าง
ล่าสุด
ครับพี่
กระแสแฟนคลับ
พอลงไปแล้วไง
ก็ดีนะพี่ยอดวิวเยอะกว่าไทยเองอ่ะ
อ่า
ใช่พี่
อ๋อ
ผมไม่เกือบได้ไม่ถึงล้านมานานแล้วมั้งเขามาเนี่ยเกือบถึงล้านละใช่พี่ก็ดีกว่าถ่ายคนเดียวอ่ะ
เออ มีด่าไหมมีด่าไหมมีด่า
ไม่ค่อยมีด่าพี่ส่วนส่วนใหญ่คนเขาไม่ค่อยด่าแขกช่องผมหรอกเขาจะด่าผม
อ๋อ เออ เออ
แฟนคลับผมอ่ะเขาจะด่าแค่ผมแต่กับแขกผมเขาไม่ด่า
เออ อ๋อ
ใช่ครับพี่
ยอดวิวลดเยอะๆเครียดไหมเรา
แรกๆก็เครียดพี่ตอนนี้เริ่มปลงละ ชินละ
ทำไมมันทำไมถึงปลงได้
มันก็เนี่ยแหละช่องเยอะอะไรอย่างงี้แต่ว่าก็ไม่ได้แบบน้อยถึงขนาดแบบหลักหมื่นนะพี่ก็ยังแบบสองแสนสามแสนแต่พี่ปานนะเยอะ
ไม่ไม่เยอะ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 
พี่ปานเยอะพี่ได้กี่แสน
สองสามแสน
เออก็พอๆกันพอๆกันพี่
เหนื่อยเหนื่อยไหมนิกกี้ในการปั้นคอนเทนต์แต่ละคอนเทนต์เพื่อระวัง
เหนื่อยพี่แต่มันเลิกทำไม่ได้ไง
อ่า
ถ้ามันเลิกทำมันก็ว่างอ่ะ
อืม
ผมไม่ชอบว่างไงชอบมีงานทำไง
อ่า
เออ
แต่ลูกค้ายังเข้าอยู่นะ
ลูกค้ายังเข้าอยู่เยอะไหม
ลูกค้าขอให้เข้าหน่อย
เออ
ใช่พี่ขอให้เข้าหน่อย
เหลือเหลือกี่ตัวตอนนี้หรือว่านานๆทีถึงจะเข้ามา
โล่งเลยจ้า
เหรอ
ก็เลยขายไงคะ
อ๋อรายการเราโล่งหมดเลยเหรอทุกรายการเลยเหรอ
โล่งเลยแต่ติดเข้าได้เข้าได้เหมือนเดิมเออ
เออลดราคาไหมล่ะ
ลดได้ก็ติดต่อมาสิ
เออ
เออ
บางคนกลัวแพง
ฮะ
บางคนกลัวแพง
ไม่แล้ว ตอนแรกแพงตอนนี้ไม่แพงแล้ว
เออ แล้วตอนนั้นเราไปแพงทำไมล่ะ
เอาแอคไงดังไง
เออ
ดังก็แพงสิ
เขาก็ปากต่อปากกันหรือเปล่า
ไอช่วงนี้เริ่มลงก็เดี๋ยวลดได้
อ๋อ
ไม่อย่างนี้ต้องหาอะไรเสริมมาเพราะบ้านก็ต้องผ่อนรถก็
โอเค
เออรถก็ต้องยังมี
ยังต้องผ่อนอย่างเงี้ย
เออ
คือ
ต้องหา
ตอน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 นี้มันก็ยังพออยู่พี่มันก็ไม่ได้แบบว่าลำบากมากพี่แต่ว่ามันก็แค่อาจจะแบบว่าไม่ได้มีเงินเพิ่มอะไรเงี้ยพี่เพราะว่ามันก็จ่ายค่ารถค่าบ้านหมดอะไรเงี้ยพี่ก็ทำงานเพื่อค่ารถค่าบ้านอ่ะ
เออ เออ
ก็จะเห็นว่าไปออกรายการเยอะขึ้นปกติรายการไม่ค่อยได้ออกไงตอนนี้ก็รับละหมื่นนึงก็รับแปดพันก็รับละ
เออ เออ เดี๋ยวนี้ไม่ยิงแล้ว
ไม่ยิงละ
เออ
ตอนแรกแอคไงไม่รับเลย
พวกแบบว่าถ้าเป็น เอ็ม เอ็ม ซี แล้วก็รับหมดแล้วตอนนี้
ใช่แต่เมื่อก่อนไม่เอาเลย
อ่า
แต่ตอนนี้งานอะไรก็ได้
อ๋อตอนที่เป็นยูทูบเบอร์มือหนึ่งนั่นคือคอชูคอเลย
โอ้โหชูคอเลยลูกค้าคุยด้วยเนี่ยอืมไปผ่านคนอื่นก่อน
เออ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 
อ่าแต่ตอนนี้ติดต่อลดราคาได้เลย
นิกกี้คะ ล่าสุดเหมือนแบบมีคน
ครับพี่
แบบไปจับคู่อีกแล้วกับโกลัน
อ๋อน้องรันนะพี่น้องรันเนี่ยเป็นเด็กฝึกงานพี่
อืม
อืม
เป็นเด็กฝึกงานคือผมมาเปลี่ยนแนวคิดใหม่คือตอนแรกอะเด็กฝึกงานเนี่ยเขาจะอยู่เบื้องหลังใช่ไหม
อ๋อ เออ
แต่ตอนนี้ผมเปลี่ยนมาแบบว่าเด็กฝึกงานมาออกกล้องทำคอนเทนต์แทนแล้วบังเอิญว่าคนชอบ
อ๋อ อ๋อ
ใช่พี่แค่นั้นเองครับพี่
หลายคนจับเชียร์เลยแบบ
คนเขาก็เชียร์พี่เขาก็เห็นผมโสดไง
อ่า
คือเขาก็ไม่ได้เชียร์โกลันคนเดียวหรอกถ้าผมไปเล่นกับใครอะถ้าผมโสดเขาก็เชียร์ให้ผมจีบหมดละ
อืม อืม เออ
ประมาณนั้นนะพี่อ๋อรถเล่นกับรถเหรอรถไปได้นี่เป็นแฟนคลับผมมานานแล้ว สิบปีแล้วรถอะ
แต่น้องเขาก็บอกว่าสเปคเขาก็คืออายุมากกว่าหลายคนก็บอกเออเป็นเรา
ใช่ ใช่ครับพี่แต่ว่าบอกความจริงก็คือตอนนี้ยังไม่อยากมีแฟนพี่
อืมอืม
เออเพิ่ง
ดูแลตัว
แต่
เลิกเองอะ
เองให้รอดก่อน
เจ๊เขาเปิดตัวแฟนแล้วนะเขาเลิกแป๊บเดียวเขาเปิดตัวแฟนแล้วนะเจ๊กอะ
เพื่อนเราเขาเปิดตัวแฟนแล้วนะ
ไอ้แจ็คเหรอ
เออ
มันเพิ่งมันฉีดน้ำหอมมันเลยเปิดตัวแฟน
อ๋อถ้าไม่มีน้ำหอมมา
ก็เอาไปดูคลิปมันสิมันฉีดน้ำหอ ม
เออ
เลยเปิดตัวแฟน
เอายังไง
แต่แฟนฉันน่ะ
เออ
ลูกค้าเข้าเขา
ลูกค้าครับอ๋อ
โอเค